ถ้าผู้ชายบอกว่าเขารักเราจริง อย่าเพิ่งไปเชื่อนะคะ ลองทำอาหารให้เขากินดูก่อน ต้มผัดแกงทอดลาบนัวคั่วกลิ้งปิ้งปลางัดออกมาให้ครบ 36 กระบวนท่าวิชามาสเตอร์เชฟ แต่ถ้าใครที่ทำอาหารไม่เป็นแล้วบอกว่าแล้วฉันจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าเขารักฉันจริงไหมฉันทำอาหารไม่เป็นอ๋อเธอไม่ต้องกังวลไปเลยนะซาร่า ยิ่งเธอทำอาหารไม่เป็นยิ่งจะพิสูจน์ได้ทันที เพราะต่อให้เธอเสิร์ฟอาหารที่หน้าตาดูเหมือนขี้รสชาติห่วยแตกสิ้นดีเขาก็จะตอบว่ามันอูมามิมากที่รักจังหวะนี้เธอไม่ต้องทำอะไรแล้วเธอคุกเข่าขอเขาแต่งงานได้เลยนั่นแหละเธอก็จะได้อยู่กับผู้ชายที่รักเธอเป็นผู้ชายในฝันเขาจะเป็นอย่างนั้นอยู่ทั้งหมด
เพราะ รัก นั่น
3 เดือนหลังแต่งงาน หลังจากนั้นเขาจะหาทางบ่ายเบี่ยงแดกนอกบ้านอย่างแน่นอนและถ้าเธอไม่อยากสูญเสียผู้ชายที่ดีที่รักเธอไปเธอก็หาทางหาของสำเร็จรูปมาทำสิคะโดยเฉพาะจับแชร์ตัวฉันไม่ได้มาขายของนะแค่มาชี้ทางสว่างแต่ถ้าเธออยากลองเมนูอื่นแล้วก็ฉันก็มีให้เลือกมากมายไก่กองมหาศาลบานตะไทยแต่ถ้าเธอยังไม่แน่ใจก็ใส่ผงนัวเข้าไปเธอจะต้องเชื่อฉันนะซาร่าเพราะว่าถ้าเธอไม่เชื่อฉันแล้วก็ชีวิตรักของเธอก็จะราบรื่นเหมือนยืนในดงน้ำและการทำอาหารเป็นหรือไม่เป็นนั้นไม่ได้หมายความว่าเขาจะรักเธอจริงไหมเขาแค่รักษาน้ำใจเธอเฉยๆเพราะต่อไปนี้ไม่ต้องทำอาหารเป็นแล้วคนรักกันจริงก็คือรักกันจริงยิ่งมี60
และ ฉันนี้ ว่าง ไปด้วย และ เผย
ล้านในบัญชียิ่งรักมากเอาล่ะฉันขอตัวไปเสิร์ฟรุ่นพี่ก่อนนะเดี๋ยวชีวิตรักของฉันจะล่มจมสักรุ่นพี่ยังไม่ทันกลับบ้านมานี่เลยค่ะฉันทำเองปรุงเองหมดเลยนะคะแล้วถ้าพวกเธออยากจะทำแบบฉันแล้วล่ะก็ฉันขอกระซิบว่าในตะกร้าสีเหลืองมีให้พวกเธอเลือกทำมัดใจสามีก็ได้แม่สามีก็ดีโอนที่มาให้ฉันด้วยพระคุณมากค่ะออมมา
มาก ก่อน ค่ะ แล้ว ขอบด้วย